ลำพลาสมาร้อนจากหลุมดำ นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบลำพลาสมาร้อนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบเห็น ซึ่งพุ่งออกมาจากหลุมดำคู่หนึ่ง มีความยาวรวม 23 ล้านปีแสง เทียบเท่ากับการเรียงกาแล็กซีทางช้างเผือกต่อกันถึง 140 กาแล็กซีเลยทีเดียวครับ ลำพลาสมายักษ์นี้มีชื่อเล่นว่า พอเฟียรีออน ตามชื่อยักษ์ในตำนานเทพเจ้ากรีก อยู่ห่างจากโลก 7,500 ล้านปีแสง เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จักรวาลของเรามีอายุ 6,300 ล้านปี ในปัจจุบันการปะทุอันรุนแรงนี้มีพลังงานรวมเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์หลายล้านล้านดวง พุ่งออกมาจากด้านบนและด้านล่างของหลุมดำมวลมหาศาล ใจกลางกาแล็กซีอันห่างไกล การค้นพบล่าสุดนี้ชี้ให้เห็นว่า ระบบลำพลาสมายักษ์นี้อาจมีอิทธิพลต่อการก่อตัวของกาแล็กซีในจักรวาลยุคแรกมากกว่าที่เคยเชื่อกันครับ